สวัสดีตอนเช้าครับ มายามเบ็ด เบ็ด 20 หลังครับ มาลุ้นกัน สิมีโตบ่ มายามเลยครับ ยามมาสองหลังแล้วบ่ถืก เบิ่งหลังที่สามครับ
แม่งเจ็บด้วยเหรอ
ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ เหลืองอ่อยๆ เลย เบิ่งหลังต่อไปเลยครับ บ่ถืกครับหลังนี้ หลังต่อไปหลังนี้ก็อยู่คือเก่าครับ ลุ้นหลังต่อไปเลย ยามมาสองสามหลังนะครับ บ่ถืก มาเบิ่งหลังนี้ เอา มีลุ้นครับ มีลุ้น เบิ่งนะครับ สิปลาอิหยัง ปลาดุกอีกแล้วครับ
ปลาดุก
หลังต่อไปเลยครับ เอา ติดแล้วครับ หลังนี้ก็ได้ คอครับ ปลาคอ นี่ บักกิโลครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ เอามาลุ้นหลังต่อไปเลยครับ หลังนี้จะถืกบ่ บ่ถืกครับ ลุ้นหลังต่อไปเลย เอาแล้วครับ หลังนี้เอาแล้ว เอาแล้วครับ บ่รู้ว่าสิเป็นปลาหยัง โอ้ ถอดบ่ได้ ลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกัน โอ้ บักกิโลครับ บักเอฟ บักเอฟ อย่างใหญ่แล้วครับ อย่างหลังต่อไปนะครับ ถืกบ่หลังเนี่ย ยังคือเป็นจั่งซั้น
จัก
ถืกปลาค่อครับ
โจโล
ตายแล้ว ลุ้นหลังใหม่ครับ ยามมาหลายหลังแล้วครับ บ่ถืก เบิ่งหลังสุดท้ายกันเลยครับ โอ้ หลังสุดท้ายก็บ่ถืกอยู่คือเก่า สรุปผลงาน ปลาดุกสองตัว ปลาค่อสองตัว ปลาสี่ตัวครับ